เรื่องดวงกินนี่ไม่ต้องห่วงเลย เปี้ยเลยผมดูสิเขากำลังเก็บกวาด เพราะว่าร้านยังไม่เปิดเลย เปิดเที่ยงครับสวนอาหารกินดีอยู่ดี มาผิดเวลาอีกแล้ว ประจำประจำโอ้ไม่เป็นไร เหลืออยู่ร้านหนึ่งนี่ไง ชาไข่มุกช่วยผมได้ทีไทม์
ช่วงเติมทุกฝันเต็มทุกรสกับดรีมมี่
โอ้ยนี่ไงร้านทีไทม์เปิดอยู่ร้านเดียวหวัดดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่
ชื่อคุณอะไรครับ
ผมเอครับ
เออถามหน่อยดิเอสวนอาหารนี่ก็เปิดกี่โมงอะ
โอ้เปิดเที่ยงครับพี่พี่มาผิดเวลาแล้วเนี่ย
ประจำเลยเนี่ยนี่หิวมากนะกะจะมากินข้าวเต็มที่เลยมีร้านทีไทม์เปิดอยู่ร้านเดียวมีอะไรพอรองท้องได้บ้างไหม
โอ้เดี๋ยวแนะนำเมนูนี้เลยครับชานมเผือกใส่ว่านหางจระเข้อิ่มแถมมีได้สุขภาพดีอีกด้วยชานมเผือกเราเลือกใช้ใบชาคุณภาพจากไต้หวันมาชงเข้ากับครีมเทียมคุณภาพดีที่ไม่กลบกลิ่นชาไม่มีคอเลสเตอรอลทำให้ได้ความหอมมันแล้วใส่เนื้อว่านหางจระเข้ก็จะได้ชานมอร่อยใหม่ได้สุขภาพคู่ความอร่อย
แต่ถ้าเกิดอยากมาชิมชานมไข่มุกอร่อยๆร้านทีไทม์อยู่ที่ไหนครับ
ปากซอยลาดปลาเค้าเจ็ดสิบแปดนะครับในศูนย์อาหารกินดีอยู่ดีนะครับของร้านเราเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่มนะครับแวะกันมาได้นะครับ
ครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบไปทางร้านไว้ทำชานมไข่มุกอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ปันปันบุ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 น ยกขบวนกันมาเป็นก๊วน รวมตัวกันมาเป็นแก๊ง บิ๊กไบค์
วันนี้ผมรวมตัวนะครับก๊วนบิ๊กไบค์มาอิ่มยกก๊วนกับเราอ้าวพวกเราเฮ้นะครับเฮ้ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียครับ
ขับรถเลยฮะ
ดูคาตี้มอนเตอร์ครับ
ชื่อออฟครับ
ขับรถ
ยามาฮ่าแม็กแซมครับผม
จ้อยครับ
ขับรถ
ซูซูกิสกายเวฟครับ
สุดยอด
Honda Forza ครับ เอ็น เอฟ หนึ่งศูนย์ครับ
คันนี้เท่าไหร่ฮะ
รุ่นคิตตี้นะครับ
ครับ
ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ได้ครับ
พี่เล็กขับรถ
ยามาฮ่าแม็กแซม
แต่งแบบ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
Honda Gold Wing ครับ
ราคา
ล้านหกห้าครับ
คนขับชื่อ
ต้นครับ
คุณต้นนะฮะโอ้โหไม่มีฐานะขับไม่ได้
ต้องโง่เลยครับ
ซอนครับ
พี่ซอนสวัสดีครับขับรถ
ดูคาตี้เดวิลครับ
เดวิลคันนี้เท่าไหร่ครับ
ล้านสองครับ
ล้านสองนี่ฮะรถก็เท่คนขับก็หล่อชื่อคุณ
โต้งครับ
ขับรถรุ่น
คาวาซากินินจาหกร้อยห้าสิบครับผม
ครับเอกครับ
คุณเอกขับรถ
Honda เอฟ ซิก บี ครับผม
โอ้ราคาแล้วครับราคา
หนึ่งห้าห้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรฮะ
เบิ้ลครับผม
เบิ้ลนะฮะอันนี้เหมือนคันสีแดงเลย
ใช่ครับผม
มันมีอะไรโดดเด่นครับคันนี้
เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีครับ
โอ้โหเห็นมีมีเสียงเพลงฟังด้วยเหรอครับ
มีเครื่องเสียง built-in จากโรงงานเลย
ยกขบวนกันมาเป็นก๊วน รวมตัวกันมาเป็นแก๊งบิ๊กไบค์แบบนี้ทางเราก็เตรียมเมนูไว้ต้อนรับแบบบิ๊กบิ๊กกับร้านชาบูเคนชาบูร้านอร่อยสไตล์โอซาก้าที่อ้าแขนต้อนรับกันแบบอิ่มไม่อั้นกับเมนูชาบูน้ำซุปร้อนๆที่มีให้เลือกถึงสามแบบทั้งซุปโอซาก้าซุปใสซุปดำกินอย่างเมามันกับชุดหมูคุโรบุตะสันไหล่หมูหมูทรงเครื่องแต่จะให้ครบเครื่องเต็มสูบต้องเนื้อเซอร์ลอยควบเนื้อวากิวแบบนี้ สั่งแบบไม่ต้องรอคิวก็ต้องเนื้อแกะแบบนี้ครับต่อด้วยซูชิโร่กินให้พุงโตกันไปเลยเอ้าสมกับเอารถมาโชว์แบบนี้มื้อนี้จัดไปเลยบิ๊กไบค์
ปกติขับมอเตอร์ไซค์กินเลยครับพี่ ลง มีน้ำจิ้มสามแบบนะครับมีเขาเรียกว่าพอนสึมีงาแล้วก็มี spicy น้ำซุปก็มีสามแบบครับเดี๋ยวดูลีลาการกินของพวกเขานะครับพร้อมแล้วลุยเลยครับพี่ไม่พอไปตักใหม่ได้เพราะที่นี่อิ่มไม่อั้นสองเก้าเก้า คุณผู้ชมครับในโกนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นบิ๊กไบค์เนี่ยมีเจ้าของร้านบิ๊กไบค์อยู่หนึ่งก็คือคนนี้
ครับผม
ชื่อร้านเลยนะ
ร้านตับเบิลครับ
ใครอยากได้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไปหาก็ได้ว่าแต่ว่าเจ้าของร้านมาทั้งทีขอยืมมอเตอร์ไซค์ไปลองสักรอบได้ไหมครับ
ได้เลยพี่ไม่มีปัญหาแต่มีกติกาอยู่นิดนึงพี่
โอ้ ย ว่าไงครับ
ล้มชนซื้อ
ล้มชนซื้อโอ้ สักเท่าไหร่คันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท
โอ้ยพี่กินชาบู บุ้ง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  บุ้งบุ้งบุ้งมีใครสั่งผักบุ้งเพิ่มครับ เอาพวกเราขอบคุณชาบูเคนเย้
เพียงกดไลค์แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วถ่ายรูปกับครีมเทียมดีมี่พร้อมบรรยายมาว่าทำไมคุณถึงอยากไปฮ่องกงความยาวไม่เกินห้าบรรทัดจะเป็นกลอนเรียงความพร่ำพรรณนาตามถนัดต้องมีคำว่าฮ่องกงตี๋อ้วนชวนหิวและดรีมมี่โพสต์มาหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เพียงเท่านี้คุณอาจได้บินลัดฟ้าตะลุยกินฮ่องกงกับตี๋อ้วนชวนหิวหมดเขตการส่งสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น ร่วมสนับสนุนโดยน้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ชาบูเคนมีทั้งหมดกี่สาขาครับ
มี สาม สาขาครับผม มีที่ทองหล่อนะครับปากซอยทองหล่อเข้ามา
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นเองครับ อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็ที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น สี่ แล้วก็ที่เจริญนครนะครับ ปากซอย สิบสาม โครงการวิว บายเดอะริเวอร์ครับผม
วันนี้นะครับพวกเราก๊วนบิ๊กไบค์แล้วก็รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอขอบคุณร้านชาบูเคนมากแล้วก็มีกระเช้านะครับครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ชงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ